สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถสปอร์ต สอง ประตูมาแนะนำกัน หนึ่ง คันนะครับผมเราอยู่กับคันนี้ครับผม Mercedes-Benz C200 Coupe เป็นโมเดล W สองศูนย์ห้า AMG Dynamic นะ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Turbo นะครับผมรหัสเครื่องยนต์คือ เอ็ม สองเจ็ดสี่ ก็จะเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่ามีความนิยมมากกว่ารุ่นเดิมที่ใช้เครื่องยนต์ เอ็ม สองหกสี่ อี คิว Boost เพราะว่าอะไรตัวนี้เขาไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับผมก็เลยเป็นที่นิยมกว่าเพราะว่าดูแลรักษาง่ายกว่าปัญหาจุกจิกน้อยกว่านั่นเองนะครับผมและคันที่เห็นด้านหลังผมคันนี้นะครับบอกเลยว่าของแต่งนี่มาเต็มๆทั้งล้อ BC Forged ทั้งชุดแต่งลิ้นด้านล่างคาร์บอนเคฟล่านะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คอัพเป็นของ H-DRIVE คือเพื่อนๆไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มแล้วพร้อมขับพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะโดยเจ้ารถยนต์คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นในส่วนของราคาค่าตัวตอนนี้น่าสนใจเพราะว่าจากปกตินะผมคันนี้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้นะครับน่าสนใจราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นประหยัดกว่าเดิมไปตั้ง หกหมื่น บาทเพื่อนเราได้ของแต่งเหมือนเดิมครบทุกอย่างเลยใครที่สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูนะครับผมในส่วนของภายนอกของ C200 Coupe W สองศูนย์ห้า AMG Dynamic คันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่ได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มมากเพราะว่าของแต่งที่ได้มานะทั้งล้อ BC Forged ลิ้นคาร์บอนเคฟล่ารอบคันแล้วก็ในส่วนของโช้ค H-DRIVE บอกเลยว่าแค่สามอย่างนี้นะมูลค่านะครับผมแสนกว่าบาทเกือบ สองแสนเลยนะเออแล้วมาดูสภาพนี่นะครับคันนี้เนี่ยเป็น AMG Dynamic นี่หน้าตาของเขาเมื่อใส่ลิ้นคาร์บอนเข้าไปเนี่ยจะเหมือน C สี่สาม เลยเพื่อนคือใครที่มีงบประมาณไม่ถึง C สี่สาม แค่ C สองร้อย ผมว่าเพียงพอนะนะเพียงพอเลยเพราะว่าอัตราการเร่งการขับขี่อะไรเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้เครื่องลงเครื่องแรงอะไรขนาดนั้นนะขับในเมืองนะเอาแค่ความหล่อความเท่ความเฟี้ยวก็พอแล้วนะนี่กระจังหน้า Diamond Grille มีกล้องรอบคันนะครับด้านล่างลิ้นคาร์บอนสวยๆไม่มีรอยครูดรอยเบียดนะแล้วมาพร้อมกับไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี เป็นไฟอัจฉริยะนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี ที่หลบแสงเวลารถสวนทางมาแต่ว่าเขาไม่ได้หลบแสงทั้งโคมนะเขาจะเว้นช่องสำหรับรถที่วิ่งสวนมาเท่านั้นส่วนจุดอื่นที่ไม่มีรถสวนทางมาเขาก็จะเปิดไฟสูงอยู่งั้นน่ะมันจะไม่แยงตาคันที่สวนทางมาเนี่ยคือความอัจฉริยะของไฟ Multi Beam แอล อี ดี เจ๋งปะล่ะ เออ นะ แล้วโคมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าสีสันไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินรอยเขียวรอยข่วนรอยขนแมวไม่มีเลยนะฮะ สวยๆเลย มาที่ล้อครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของคันนี้อย่างหนึ่งก็คือเป็น BC Forged ขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ตัวนี้นะผมมาแล้วแต่รสนิยมนะ เจ้าของเดิมเขาชอบสีโทนนี้ครับ เป็นสีน้ำตาลไหมบางคนชอบล้อ Forged แต่ว่าเป็นสีดำขอบเงิน บางคนชอบล้อ Forged แต่เป็นสีเงินขอบเงินเงาอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่รสนิยมจริงนะ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ แต่ตอนนี้ที่ใส่มาเนี่ยเป็นสีนี้เป็นสีน้ำตาลไหม้ขอบทองนะนี่ แล้วตัวปั๊มเบรกเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับ ดิสเป็นเจาะรูสปอร์ตปั๊มเบรกคำว่า Mercedes Benz เท่ๆของเดิมโรงงานนะ ตัวเบรกนี่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขานะ เออ แล้วช่วงล่าง คันนี้ก็เปลี่ยนโช้คเป็น H-DRIVE มาเป็น monotube ปรับความแน่นความนุ่มได้นะครับ คือมันเป็นแบบ strut ปรับเกลียวอะนะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆไปปรับเอานะครับผมแต่ที่เขาเซตมาเนี่ยดีอยู่แล้ว ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นคาร์บอนสวยๆเลย สวยๆแบบนี้ครับ ไม่มีรอยครูดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยรอยครูดฟุตบาทรอยเฉียวนิดๆหน่อยๆไม่มีเลยนะ มาดูภาพรวม ภาพรวมของคันนี้นะครับนี่ด้านข้างเต็มๆ จะเห็นความเท่ของเขาเมื่อใส่ล้อเมื่อใส่ลิ้นสเกิร์ตมันดูดุนะ มันดูดุมากๆนะครับผมและสีสันนี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผมด้านบน มาพร้อมกับหลังคากระจก panoramic นี่ บอกเลยว่าข้างในเนี่ยเมื่อเปิดม่านบังแดดแล้วนะ รับแสงมานะโหยดูหรูหรามากๆนะครับ แล้วก็มีฝาครอบกระจกมองข้างที่เป็นคาร์บอน มีไฟเลี้ยวนะครับ มีกล้องมองภาพด้านข้างนะครับผมถัดมาด้านท้ายเขามาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ ความสวยใสของไฟเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับผมเพราะเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบนะครับผมแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ที่เป็นทรง ducktail ยกสูงเนี่ยก็ให้อารมณ์เหมือน ซี สี่สาม ซึ่งมีความเท่มีความสวยงามนี่นะฮะสวยๆแบบนี้แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเจอกับตัว diffuser นะครับผมที่เป็นคาร์บอนเคฟลานะครับสวยๆแบบนี้ส่วนปลายท่อนะครับผมมีสัญลักษณ์ Akrapovic นะครับนี่ Akrapovic นี่ปลายท่อแบบนี้เท่ๆไปเลยนะเพื่อนนะ ในภาพรวมด้านท้ายเนี่ยเมื่อเราขับตามตูดนะครับผมมีความดุมากๆเห็นปะทรงมันคล้ายๆ ซี สี่สาม ป่ะเพื่อนๆผมว่ามันใช่เลยนะคือถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยมัน ซี สี่สาม ชัดๆนะครับเออ
ไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อที่มันแพงเลยนะ แค่ สองร้อย ก็เพียงพอแล้วประหยัดน้ำมันประหยัดตังค์ด้วย นะฮะนี่ ดูไฟท้ายข้างหนึ่งโคมใสๆไม่มีน้ำเข้าเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูฝาท้ายฝาท้ายของเขาเนี่ยเขาจะไม่มีตัวสวิตช์เปิดนะครับผมซึ่งมันแปลกมากๆ เวลาเราจะเปิดเนี่ยมีแค่ สาม อย่างคือเปิดจากข้างในห้องโดยสาร เปิดจากรีโมทแล้วก็ใช้เท้า kick sensor เปิดนะครับนะเดี๋ยวผมจะใช้ kick sensor ในการเปิด นี่ เปิดแบบนี้ครับ ง่ายไหมแค่เราแหย่เท้าเข้าไปเนี่ยตรงช่วงป้ายทะเบียนตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เซ็นเซอร์เขาทำงานเลย แต่ก็ต้องพกกุญแจติดตัวไว้นะเออนะพื้นที่การวางของถึงจะเป็นรถ สอง ประตูสปอร์ตคูเป้นะครับ แต่มีพื้นที่ให้เราใช้งานเนี่ยเหลือเฟือมากๆ ทั้งพื้นที่วางสัมภาระนะครับทั้งตัวตะข่ายด้านข้างที่เอาไว้ใส่พวกน้ำยาดูแลรถนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะพนักพิงแถวหลังเนี่ยมีสลักให้เราดึงเพื่อเพิ่มพื้นที่การวางของได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวนี่ครับตัวห้อยกับข้าว ผมเรียกตัวห้อยกับข้าวนะ เวลาเราไปซื้อของตามตลาดหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะไม่รู้จะแขวนไว้ไหน วางในรถมันแน่นอนอาจจะหกเลอะเทอะแขวนตรงนี้ได้ด้านท้ายนะครับผมเป็นไงล่ะ เจ๋งมากผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะผมสำหรับเพื่อนๆที่ได้รถคันนี้ไปนะครับ หาถาดรองสัมภาระนิดหน่อยนะครับผมเวลาเราห้อยของที่มันมีแบบพวก ของแช่แข็งมันจะมีน้ำหยดใช่ไหม มันจะได้ไม่เลอะพรมนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูห้องโดยสารกันต่อครับ ในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยอย่าเปิดประตูมานะ เพื่อนๆดูนะ ใหม่กริป นี่ใหม่แบบใหม่กริป เบาะ sport seat นะครับ ตกแต่งด้านข้างด้วยสแตนเลสนี่แบบนี้ ให้ดูที่ประตูกันก่อนเดี๋ยวเราไปทีละจุดนะครับ ประตูเนี่ยบานใหญ่เพราะว่ามันเป็นรถสองประตูนะครับผมเวลาเราจอดในที่จอดรถลานจอดรถเนี่ยหาช่องจอดที่มันกว้างๆหน่อยนะครับเพราะถ้าเราไปจอดพื้นที่แคบๆเนี่ยเราอาจจะขึ้นลงรถได้ลำบากนะครับ มีฟังก์ชันเบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านี่ทั้งตัวนะทั้งหัวหมอนที่ปรับขึ้นลงไฟฟ้าพนักพิงนะครับที่รองนั่งที่รองขาปรับยืดได้มี memory จดจำสามท่านทั้งคนขับขี่และผู้นั่งโดยสาร เครื่องเสียงเป็นของ Burmester นะครับเสียงเพราะแน่นอนไม่ต้องห่วงนะผมนี่คือเครื่องเสียงคู่บุญของ Mercedes-Benz เขาเลยนะสวิตช์กระจกนะครับเป็นสวิตช์แบบนี้ครับ ถามว่าสวยไหมสวยครับแต่ข้อด้อยก็มีสวิตช์แบบนี้เนี่ยหลายๆท่านเจอมาขามันชอบหัก ตัวขาสวิตช์เนี่ยด้านข้างนะมันจะชอบหักครับแต่มันสามารถใช้งานได้เพียงแต่ว่ามันไม่ดิ้งเด้งกลับเข้ามาที่เดิมเท่านั้นแหละนะฮะเวลาเรากดปุ๊บถ้าสมมุติมันหักนะกดปุ๊บเราต้องดันลงเองนะประมาณนี้นะครับเออเพื่อนๆหลายท่านเจอกันมานะครับผมวันนี้มาบอกให้ฟัง นี่ที่พักแขนเป็นหนังสังเคราะห์อาร์ติโก้นะครับซึ่งมีความสวยเหมือนหนังแท้นะครับผมแล้วก็เดินได้ด้วยด้ายสีขาวตัดกับสีดำมีความหรูหรานะครับ นี่สวยมากนะฮะ ด้านในประตูนะครับผมที่ scuff plate กันก่อน ตัว scuff plate ของประตูนะครับผมจะมีคำว่า Mercedes-Benz และด้านในจะมีแสง backlight นะฮะ เป็น แอล อี ดี สีขาวคำว่า Mercedes-Benz ตรงนี้นะครับตัว scuff plate ไม่มีสนิมเลยครับ สวยๆเลยนะ แล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็จะเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้ครับ ตามสไตล์ AMG ครับผมนะเรามาเข้าสู่ตัวเบาะครับ ตัวเบาะนะครับผมเป็นทรง sport seat หัวหมอนปรับดันหัวได้นะครับ มีที่ดันหลังด้วยนี่นะฐานรองนั่งสามารถปรับยืดระยะขาได้ครับ เป็นไฟฟ้านะ นี่สภาพเบาะใหม่ๆครับ ตัวเบาะเนี่ยใหม่กริบ ใหม่แบบนี้เลยไม่มีรอยยับรอยย่นหนักๆนะครับผมไม่ล้มนะปีกเบาะนะ นะแล้วก็ติดตั้งพรมกระดุมมาให้ทั้งคันแล้วนะผมจากเจ้าของเดิมนะ ถัดมาที่ตัวแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟหน้าออโต้อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นระบบ Multi Beam แอล อี ดี นะมีไฟตัดหมอกด้านท้ายนะครับ ปุ่ม Start มีมาให้เท่ๆเลยนะ พวงมาลัยนะผมหุ้มหนังด้วยหนัง Nappa ตัวพวงมาลัยเนี่ยผิวสัมผัสหนังเนี่ยจะนุ่มๆ นุ่มมือนะครับ จับถนัดมือ ไม่ว่าจะมือเล็กมือใหญ่ดีมากนะครับ สัมผัสดี แล้วเขามาพร้อมกับฟังก์ชัน ควบคุมหน้าจอ Information และควบคุมหน้าจอมัลติมีเดีย ด้านขวานะครับผมจะเห็นตัวจุดดำๆคือ controller ที่เป็นแบบ touchpad นะครับ นี่ด้านซ้ายก็มี อันนี้ควบคุมเครื่องอ่าเครื่องเล่นหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วตรงกลางนะครับ ส่วนด้านขวาควบคุมหน้าจอคนขับ Information Display มีระบบ Cruise Control นะครับนี่แล้วก็มีระบบรับสายเพิ่มเสียงที่พวงมาลัย แล้วก็มี Paddle Shift กับคันเกียร์ที่อยู่ด้านขวานะครับ มีเกียร์ เก้า speed นะ เก้า G-Tronic เนี่ยมี Paddle Shift ให้เราใช้งานด้วยนะครับ ใครที่ชอบขับรถแบบสปอร์ตสปอร์ตนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถ นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย มาตรวัดของเขาจะเท่ๆมาก นี่นะครับ ตัวมาตรวัดของเขาเนี่ยครับผมเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ progressive เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นสปอร์ตก็ได้แบบนี้นะครับ รูปแบบก็จะเปลี่ยนไป หรือจะเป็นแบบคลาสสิก ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีความแบบดูง่ายนะครับผมคุ้นชินนะแต่ส่วนตัวผมชอบ progressive มาก progressive เนี่ยมันมีความเท่มากนะฮะล้ำสมัยครับผมแล้วก็ดูข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อมูลการเดินทาง ระบบการช่วยเหลือ แจ้งเตือนบริการวิทยุสื่อบันเทิงต่างๆ ได้จากหน้าจอคนขับเลยไม่ต้องเหลือบมองหน้าจอกลางบ่อยๆนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะนี่ก็เป็นแบบ เท่มากๆนะครับ ส่วนเครื่องเล่นเนี่ยนะครับผมที่เป็นมัลติมีเดียเนี่ยตรงกลางนะครับผมเขาจะมีหน้าจอขนาดยาว สิบสองจุดสาม นิ้ว ซึ่งเวลาเราควบคุมนะผมเราจะควบคุมผ่านตัว controller ก็ได้นะครับ ก็จะมีวิทยุสื่อบันเทิงนะครับผมเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ดูข้อมูลระบบรถยนต์นะครับผมแล้วตัวนี้เนี่ยเขารองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะฮะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนไฟในรถได้นะครับไฟตรงไหนตรงนี้เห็นไหมที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ เปลี่ยนได้ หกสิบสี่ เฉดสีนะครับก็มาตั้งค่าเอาในนี้นะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยฮะเขายังมีระบบแผนที่นำทางแต่ว่าเพื่อนๆต้องไปติดต่อศูนย์บริการเพื่อซื้อซอฟต์แวร์มาใช้งานนะครับผมเมื่อเราได้ซอฟต์แวร์ เอส ดี card มาแล้วให้มาติดตั้งในตรงที่พักแขนตรงกลางครับเราก็สามารถใช้แผนที่ของทาง Mercedes-Benz ได้นะครับผม นี่เขามีมาให้แบบนี้นะฮะอ่ะถัดจากเครื่องเล่นนะครับ ตรงนี้ลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศของเขาเนี่ยจะเป็นตัว hard key ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีระบบ auto ไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าหลังระบบ sync นะครับผมระบบหมุนเวียนอากาศนะครับผม เอ ซี ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาตรงนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งข้อดี คือเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยเราอยากจะลดแอร์เราก็เลื่อนมือมากดได้เลยนะครับคือถ้าเรามีความชินคุ้นเคยกับการใช้งานแทบไม่ต้องเหลือบตามามองเลยนะแค่เราจับดูเนี่ยอ๋ออันที่สามกดปุ๊บปุ๊บ แค่นั้นเองนะครับซึ่งมันง่ายมากๆตรงนี้นะลงมาอีกก็จะมีนาฬิกาอนาล็อกซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่า เป็นจุดเด่นของ Mercedes-Benz เลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าไม่มีนาฬิกาอนาล็อกก็แสดงว่าไม่ใช่ Mercedes-Benz นะหลายๆท่านก็บอกมาแบบนี้นะครับนี่เขามีมาให้นะครับผมเป็นอนาล็อกแบบนี้เลยนะฮะส่วนเมนูตรงนี้ก็คือเมนูเดียวกับที่อยู่แสดงในหน้าจอนั่นแหละนะครับก็จะมีระบบนำทางวิทยุ media telephone ข้อมูลตัวรถ ก็คือ อันเดียวกันกับที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะอันเดียวกันเลยครับแต่ว่าเป็น hard hard key ให้เรากดจริงๆตรงนี้นะครับผมนะ ถัดลงมานะครับผมเป็นที่วางแก้วน้ำ outlet แล้วก็ที่ทิ้งขยะนะครับผมจริงๆนะแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ซึ่งสมัยนี้เนี่ยเขาไม่นิยมดูดบุหรี่ในรถใช่ป่ะตรงนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นที่เขี่ยบุหรี่ เป็นที่ทิ้งขยะทิ้งเศษเปลือกลูกอมอะไรอย่างเงี้ย ใส่เหรียญสตางค์อะไรเงี้ยไปโดยปริยายนะครับผมอ่าแล้วก็วางแก้วน้ำได้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบวางของวางแก้วน้ำนะฮะไม่ชอบวางแก้วน้ำไม่อยากที่ที่วางแก้วน้ำอยากที่เป็นใส่ของอ่ะเรามีของกระจุกกระจิกเยอะเราสามารถถอดออกได้นะครับนี่ถอดออกแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นช่องวางของนะครับแต่ถ้าเราเอาตัวนี้เข้ามาปึ๊บนี่เข้ามาแล้วดันล็อกปึ๊บก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำครับ <laughs> นะเออแล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันดีคืนดีรีโมทแบตอ่อนก็กดสตาร์ทไม่ได้เลยเอารีโมทมาวางในนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหม เอารีโมทมาวางตรงนี้แล้วกดสตาร์ทได้ครับถ้ารีโมทแบตอ่อนนะกรณีฉุกเฉินนะ วางได้สตาร์ทได้นะครับผมอ่ะถัดมาอีกเป็นตัว controller นะครับ ตัว controller ตรงนี้นะครับผมก็เอาควบคุมหน้าจอนั่นแหละนะครับเนี่ยควบคุมหน้าจอกดหน้า home หมุนหมุนเลือกเมนูหรือว่าเดี๋ยวจะใช้เลื่อนเลื่อนเอาเลือกเมนูก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะครับ ด้านขวาก็จะมีในส่วนของเพิ่ม volume ปิดวิทยุนะครับเรียกเข็มขัดนิรภัยนะฮะด้านซ้ายก็จะมี Dynamic Select นะครับซึ่ง Dynamic Select ของตัว C200 Coupe เนี่ยจะมีด้วยกัน ห้า โหมดนะครับผมมีโหมดอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่ครับ มี Sport Sport Plus Individual Eco Comfort ครับอ่า Eco ก็คือเน้นประหยัดครับ อัตราการเร่งก็จะช้าๆหน่อยนะครับผมรอบค่อยๆไต่ขึ้นไป Comfort ก็คือปกตินะครับผมขับขี่แบบทั่วไป Sport ก็ซิ่งๆหน่อย ส่วน Sport Plus เนี่ยแนะนำให้ขับใน track นะ เพราะว่าถ้า Sport Plus มาเมื่อไหร่เนี่ยระบบช่วยเหลือต่างๆ จะถูกหยุดการใช้งานลง อย่างเช่น Traction Control ระบบควบคุมตัวรถ ป้องกันรถปัดรถถลายอย่างเงี้ย จะถูกปิดหมดนะครับ ซึ่งไม่แนะนำให้ขับอยู่ในถนนสาธารณะ ผมว่าเราใช้โหมดที่เขามีระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยจะดีกว่าเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานด้วยนะครับผมเนี่ยแนะนำแบบนี้ส่วน Individual นะครับผม Individual เนี่ยเราก็สามารถไปปรับได้ในเมนู Dynamic Select ที่อยู่ตรงเครื่องเล่นนะครับผมว่าเราต้องการพวงมาลัยแบบหนักๆหน่อยอเราเลือกสปอร์ตเครื่องยนต์ไม่ต้องแรงมากก็ได้ก็ Comfort ช่วงล่างนะครับอะไรอย่างเงี้ยระบบเกียร์อย่างเงี้ยเป็น Comfort เป็นสปอร์ตก็ไปเลือกเอาได้นะครับผมจะเป็นการผสมผสานตามแบบของเราเองนะเออก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยมีอะไรอีกอ่ะ มี Park Sensor ครับปิดได้นะครับกล้อง อ่าระบบ Park Assist ระบบช่วยถอยจอดนะครับเมื่อเรากดเนี่ย ตัวรถเนี่ยมันจะถามหาช่องจอดนะครับผมถ้าเราใส่เกียร์เดินหน้านะครับตัวเซ็นเซอร์ของเขาซ้ายขวาเนี่ยนะครับมันจะสแกนหาช่องจอดเมื่อเราขับผ่านช่องจอดปุ๊บเขาเจอช่องจอดให้เรากดตกลงครับกดตกลงเสร็จแล้วตัวรถเนี่ยมันจะสั่งให้เราเข้าเกียร์ R ครับ มันจะถอยหลัง แล้วพวงมาลัยจะหมุนเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแตะพวงมาลัยเราแค่ควบคุมแป้นเบรกกับการเข้าเกียร์เท่านั้นตามที่ระบบบอก ง่ายๆนะนั่นหมายความว่าคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่เพิ่งฝึกหัดขับรถนะครับ ก็จะเข้าซองได้ง่ายและเป็นมืออาชีพมากขึ้นนั่นเองนี่เขามีระบบช่วยเหลือช่วยเหลือแบบนี้มาให้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะลงมาอีกก็จะมี Idle Start Stop ซึ่งระบบนี้หลายๆท่านกดปิดเพราะว่าอะไรมันน่ารำคาญถ้าขับในกรุงเทพขับในเมืองรถติดโอ้โหมันติดติดดับดับนะรถนะแต่แอร์ยังทำงานนะแต่เครื่องยนต์เนี่ยมันจะสตาร์ทมันจะหยุดมันสตาร์ทมันจะหยุดอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันน่ารำคาญแนะนำให้ปิดถ้าขับในเมืองแต่ถ้าเดินทางออกต่างจังหวัดไฟแดงน้อยๆเปิดไว้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราขับไปเนี่ยเจอไฟแดงเครื่องยนต์หยุดการทำงานมันก็ช่วยไปเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มีมาให้ตรงนี้นะเออแล้วก็ที่พักแขนตรงนี้ นะเปิดขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่บอกด้านในเนี่ย มันก็จะมีช่อง เอส ดี card แล้วก็ ยู เอส บี เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวเครื่องเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นที่ใส่ของให้ด้วย นะประมาณนี้นะครับตัวเบาะคนนั่งข้าง สภาพใหม่กริป นี่ให้ดูสภาพ แบบนี้ใหม่กริปนี่ดูดิปีกเบาะไม่มีล้มเลยนะ ไม่มียับไม่มีล้มไม่มีแตกลายงาครับ โคตรใหม่นะโคตรใหม่เลยนะครับเออแล้วก็แผงประตูก็มี ambient light ฮะ ถ้าไม่ชอบสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ไหมได้เปลี่ยนเป็นให้มันเป็นหลากสีได้ไหม อาร์ จี บี ได้ให้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆได้นะครับทำได้หมดนะแล้วก็เครื่องเสียง Burmester เครื่องเสียงคู่บุญ Mercedes-Benz ก็ติดตั้งมาให้ครับเออแบบนี้เลยส่วนด้านบน ด้านบนเนี่ยจะมีกระจกตัดแสงออโต้นะครับนี่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงแสงแยงตาแล้วก็เจ้าของเดิมเขาบอกให้ไปเลยก็คือตัวกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลังนะครับของ เจ็ดสิบ ไมล์นะ เพียงแค่เพื่อนๆหาตัว เอส ดี card อะมาเสียบใช้งานได้เลยภาพคมชัดระดับ สี่ เค ครับตัวนี้ผมใช้อยู่นะมีกล้องด้านหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ มีกล้องด้านหลังอยู่ตรงกระจกตรงนู้นนะฮะ ก็บันทึกหน้าหลังพร้อมกันนะครับผมเพิ่มหลักฐานนะครับผมว่าเราไม่ได้ผิดนะมาจากด้านหลังของเราอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะด้านบนก็จะมีหลังคากระจกนะครับผมเปิดรับลมได้นะครับ นี่เปิดรับลมแบบนี้ ก็เอาไว้เปิด สำหรับการท่องเที่ยวอย่างเช่นไปชายหาดไปทะเล ขึ้นภูเขาช่วงหน้าหนาวอากาศดีๆเปิดรับลมรับหมอกอะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะครับแต่ถ้าขับในเมืองปิดเถอะนะฮะฝุ่นเยอะ มลพิษเยอะมากนะฮะปิดเลยปิดแบบนี้ นี่เขาจะปิดแบบนี้ให้ นะครับถ้าร้อนกลัวร้อนปิดม่านได้ นี่จะมีม่านเลื่อนมาแบบนี้ นี่นะครับ เป็นไงเท่ป่ะแล้วเขามีตัว emergency call นะครับผมเกิดขับไปเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับเขาจะติดต่อศูนย์บริการให้คล้ายๆกับตัวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อะนะครับนี่เขามี เอส โอ เอส นะครับผมติดต่อศูนย์บริการ Mercedes มี Connect อะไรพวกนี้เขาก็ใส่มาให้หมดนะผมเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับโอเคนะประมาณนี้ ในส่วนของภายในนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาเหมือนกันเยอะเหมือนกันว่าอ่ะถ้าเป็นคูเป้แบบเนี้ย นั่งหลังได้ไหมเป็น dog seat หรือเปล่าเป็นที่วางของหรือเปล่าในส่วนของ Mercedes-Benz ที่เป็นตัว C สองร้อย เนี่ยครับสามารถนั่งได้นะครับผมเนี่ยผมจะเลื่อนเบาะให้ดูนะ นี่ ด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่กว้างพอที่จะนั่งเดินทางโดยสารสี่ท่านได้นะครับวางขาวางเท้าได้นะครับผมตัวพนักพิงทำ slope มาค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็เขาให้สิ่งอำนวยความสะดวกมาอย่างเช่นที่วางแก้วน้ำนะครับผมสำหรับการเดินทางระยะไกลมีช่องแอร์นะผมทำให้ไม่อุดอู้ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับแต่ว่าตัวหลังคาเองเนี่ยมันจะ slope ลงทำให้การนั่งนะครับผมสำหรับคนตัวใหญ่เนี่ยอาจจะนั่งแล้วเมื่อยนิดนึงเพราะคอมันจะย่นๆหน่อยติดหลังคานะครับแต่ถ้าคนตัวเล็กๆนะครับผมคุณผู้หญิงสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ สบายครับนะประมาณนี้ นี่แล้วก็ติดตั้ง ISOFIX ได้นะครับผมใครที่มีเด็กอ่อนนะ ติดตั้งเบาะนิรภัยเด็กได้นะครับ ISOFIX ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับอ่ะเราไปดู ห้องเครื่องครับ เปิดนี่ เรามาเปิดฝากระโปรง นะเรามาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องของเจ้า C สองร้อย คันนี้ นี่ เปิดขึ้นมานะครับผมก็จะเจอกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเป็นข้อมูลเลยนะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่ช่วงปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ เนี่ย ให้ดูเครื่องยนต์ดีๆ มันมี สอง เครื่องยนต์ มี หนึ่งจุดห้า อี คิว Boost กับตัว สองจุดศูนย์ Turbo นะตัวนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องมาดูแลเรื่องของแบตเตอรี่ High Volt ไม่ต้องมาดูแลเรื่องของระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมที่เป็น Mild Hybrid อะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้มันจะได้รับความนิยมเรื่องของการขับขี่ เพราะว่าตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยให้พละกำลังมาเหลือเฟืออยู่แล้ว สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อย นิวตันเมตร เกียร์ เก้า สปีด ซึ่งมันขับไปไหนมาไหนมันตอบสนองทันใจอยู่แล้ว อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ประมาณ สิบ กลางๆ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าไม่ได้ขับแบบกระแทกกระทั้นคันเร่งอะไรมากนะผมแล้วมันติดเท้าแค่นี้เนี่ยมันก็ติดเท้ามากเลยนะ ขับขับแป๊บแป๊บร้อยยี่ร้อยสี่แล้ว ขับแล้วเพลินน่ะนะครับผมแล้วเขามาพร้อมกับตัวโช้คอัพที่เป็นของ H-DRIVE สามารถปรับความนุ่มความแน่นของตัวโช้คอัพได้นะผมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นจุดแดงๆนะสามารถปรับได้ เราต้องการความ smooth หรือต้องการความ strong นะครับได้หมดเลยนะครับ มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราชอบ feeling แบบไหนนะแล้วตัวนี้สวย ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ รถสวยมากๆ อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปแหละ มันเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคันนี้นะ ใครที่ติดตามอยู่น่าจะเคยเห็นแล้วผมโพสต์บ่อยนะครับ ตอนช่วงนั้นเนี่ยผม ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็เลยปรับราคาลดลงมาเหลือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะผมก็ประหยัดกว่าเดิมไป หกหมื่น บาท ใครที่เล็งๆอยู่นะตอนนั้นตอนนี้น่าสนใจแล้ว ประหยัดกว่าเดิม หกหมื่น แต่ได้ของแต่งเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้นะสำหรับคันนี้ C สองร้อย Coupe W สองศูนย์ห้า AMG Dynamic เครื่อง สองจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ของแต่งแน่น ๆ ทั้งตัวล้อ BC Forged ทั้งโช้คอัพ H-DRIVE Monotube นะทั้งลิ้นสเกิร์ตรอบคันคาร์บอนเคฟล่าและสภาพสวย ๆ แบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ หรือจะมาชมคันจริงก็ได้นะที่สาขาราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ